สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด สองทุ่มสามสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ มีข่าวดีมาแจ้งท่านผู้ชมทางบ้านครับ โครงการแจกเงินหมื่นดิจิทัลของรัฐบาล วันนี้ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด ครม.มีมติเห็นชอบแล้วนะครับ ชมและฟังข่าวนี้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวทั้งหมดจากเว็บไซต์รัฐบาลนะครับ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด จะอ่านให้ฟังดังนี้นะครับ หัวข้อครับ โครงการเติมเงินหมื่นบาทผ่านระบบ ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกเจ็ด นะครับ ครม.มีมติเห็นชอบกรอบหลักการโครงการเติมเงินหมื่นบาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตตามมติ คณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินหมื่นบาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตครั้งที่ สามทับสองห้าหกเจ็ด เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด และมีมติ เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เมื่อกี้เป็นหัวข้อข่าวหลักๆ รายละเอียดเพิ่มเติมครับ ข้อมูลนี้จากเว็บไซต์ของรัฐบาลลงข่าววันนี้นะครับ ยี่สิบสาม เมษายน หกเจ็ด นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด มติคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกรอบหลักการโครงการเติมเงินหมื่นบาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ในวงเล็บโครงการ ตามมติคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินหมื่นบาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตในวงเล็บคณะกรรมการนโยบาย ครั้งที่ สามทับสองห้าหกเจ็ด เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด และมีมติ เรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องดังนี้ หนึ่ง ให้ความเห็นชอบกรอบหลักการ สรุปได้ดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง วัตถุประสงค์ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการส่งเสริมให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่และช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือเช่นกลุ่ม เปราะบาง เกษตรกรเป็นต้นซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนกลุ่มดังกล่าวและชุมชนมีความเข้มแข็งในด้านเศรษฐกิจสามารถพึ่งพาตนเองได้รวมทั้งสร้างและเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาให้เกิดนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคม หนึ่งจุดสอง ความจำเป็น ในปี สองห้าหกเจ็ด ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ หรือว่าตัวย่อนะครับ จี ดี พี คาดว่าจะขยายตัวระดับที่ร้อยละ สองจุดเจ็ด ต่อปี อันนี้เป็นข้อมูลสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติซึ่งเป็นระดับที่ต่ำกว่าที่หลายหน่วยงานเคยประมาณ ไว้ โดยเป็นระดับที่ต่ำกว่าศักยภาพและมีแนวโน้มลดลงเมื่อเทียบกับในอดีตทั้งนี้ เมื่อพิจารณา เทียบ จี ดี พี ในไตรมาสที่สี่กับ จี ดี พี ในไตรมาสที่สามของปี สองห้าหกหก ที่ขจัด ที่ขจัดผลของฤดูกาลแล้ว พบว่า จี ดี พี ในไตรมาสที่สี่ ปี สองห้าหกหก หดตัวร้อยละ ศูนย์จุดหก นอกจากนี้ในปัจจุบันเศรษฐกิจไทยยังต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งในและนอกประเทศเช่นปัญหาภูมิรัฐศาสตร์การฟื้นตัวของรายได้ของประชาชนที่ไม่เท่ากัน ตั้งแต่หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หนี้หนี้ครัวเรือนอยู่ในระดับสูงและบั่นทอนกำลังซื้อของประชาชนและภาระดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเศรษฐกิจโลกที่ฟื้นตัวช้าโตต่ำ ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยที่พึ่งพาการส่งออกสินค้าและบริการอยู่ที่ร้อยละ หกสิบเก้า ดังนั้นรัฐบาลจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการนี้เพื่อเพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจให้กระจายตัวไปสู่ท้องถิ่นและชุมชนโดยการดำเนินโครงการที่มีขอบเขตและเงื่อนไขที่เหมาะสมกับบริบทเศรษฐกิจในปัจจุบัน ย่อมส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจในภาพรวมและช่วยดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นทั้งนี้ยังต้องมีความระมัดระวังและป้องกันความเสี่ยงทางด้านการคลังรวมถึงมีแนวทางในการช่วยลด ผลกระทบดังกล่าวเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนโดยรวมตลอดจนรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัด หนึ่งจุดสาม กลุ่มเป้าหมายประชาชนที่ มีที่อยู่ในทะเบียนบ้าน มีสัญชาติไทยณเดือนที่มีการลงทะเบียนอายุเกิน สิบหก ปี ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษี และมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท เงื่อนไขการใช้จ่าย หนึ่ง ระหว่างประชาชนกับร้านค้า ใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอ การชำระเงินต้องเป็นแบบพบหน้า face to face กำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็ก ที่รวมถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็ก สอง ระหว่างร้านค้ากับร้านค้า ร้านค้าที่จะรับ การใช้จ่ายจากประชาชนต้องเป็นร้านค้าขนาดเล็กรวมถึงร้านค้าสะดวกซื้อขนาดเล็กโดยไม่รวมห้างสรรพสินค้า ห้างค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ระดับประเทศและระดับท้องถิ่นส่วนร้านค้าที่สามารถปรับการใช้จ่ายจากร้านค้าไม่มีการกำหนดเงื่อนไขเชิงพื้นที่และขนาดร้านค้า หนึ่งจุดห้า ประเภทสินค้า สินค้าทุกประเภทสามารถเข้าร่วมโครงการได้ ยกเว้นสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ ได้แก่สลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้ไม่ได้นะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยไม่ได้ยาสูบไม่ได้กัญชาไม่ได้กระท่อมไม่ได้ พืชกระท่อมไม่ได้ผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อมไม่ได้บัตรกำนัลไม่ได้บัตรเงินสดไม่ได้ทองคำไม่ได้เพชรไม่ได้พลอยไม่ได้อัญมณีไม่ได้น้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติทั้งนี้กระทรวงพาณิชย์สามารถกำหนดเพิ่มเติมได้โดยการใช้จ่ายตามโครงการไม่รวมถึงบริการ หนึ่งจุดหก คุณสมบัติและเงื่อนไขร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดจากโครงการต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีดังนี้ หนึ่ง ภาษีมูลค่าเพิ่ม สอง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เฉพาะผู้ผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา สี่สิบวงเล็บแปดแห่งประมวลรัชดากรหรือ สาม ภาษีเงินได้นิติบุคคล ทั้งนี้ร้านค้าไม่สามารถถอนเงินสดได้ทันทีหลังประชาชนใช้จ่ายแต่ร้านค้าจะสามารถถอนเงินสดได้เมื่อมีการใช้จ่าย ตั้งแต่ในรอบที่สองเป็นต้นไป หนึ่งจุดเจ็ด การจัดทำระบบ พัฒนาและดำเนินการระบบอาทิ การจัดทำเว็บไซต์ระบบลงทะเบียนและตรวจสอบคุณสมบัติประชาชนและร้านค้าระบบการใช้จ่ายระบบการชำระเงินระบบตรวจสอบธุรกรรมโดยพัฒนา ให้สามารถใช้ได้กับธนาคารอื่นในลักษณะ Open Loop ด้วย หนึ่งจุดแปด แหล่งเงิน มีแนวทางเกี่ยวกับแหล่งเงินสำหรับการดำเนินโครงการรวมเป็นเงิน ห้าแสนล้านบาทได้แก่ หนึ่ง เงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพศสองห้าหกแปด จำนวนเงินงบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท สอง การดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาท สาม การบริหารจัดการเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ด จำนวนเงินประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท หนึ่งจุดเก้า ระยะเวลาการดำเนินโครงการเนื่องจาก มีแนวทางการใช้ แหล่งเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดและสองห้าหกแปดในการดำเนินโครงการดังนั้นจึงต้องมีการพัฒนาดังนั้นจึงต้องมีการพิจารณาระยะเวลาดำเนินโครงการให้สอดคล้องกับแหล่งเงินดังกล่าวโดยระยะดำเนิน โครงการจะต้องไม่เกินเดือนกันยายนสองห้าหกเก้า หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ การป้องกันการทุจริตมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นเพื่อกำหนดแนวทางและดำเนินการ สอบตรวจสอบพิจารณา และวินิจฉัยเกี่ยวกับการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขโครงการการเรียกเงินคืนรวมถึงการดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษต่างๆ ทั้งนี้คณะรัฐมนตรียังได้เห็นชอบการมอบหมายหน่วยงานผู้รับผิดชอบดำเนินโครงการตามมติคณะกรรมการนโยบายในเรื่องต่างๆอาทิ หนึ่ง กระทรวงพาณิชย์รับผิดชอบกำหนดประเภทสินค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการ เงื่อนไขเกี่ยวกับร้านค้าและวิธีการสมัครเข้าร่วมโครงการ สอง สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลในวงเล็บองค์การมหาชนและกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมร่วมกันพัฒนาและดำเนินการ ระบบสำหรับโครงการให้สอดคล้องกับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขโครงการซึ่งรวมถึงการจัดทำเว็บไซต์ระบบลงทะเบียนและตรวจสอบคุณสมบัติประชาชนและร้านค้าระบบการใช้จ่ายระบบการชำระเงินระบบตรวจสอบธุรกรรมและอื่นๆ สาม คณะอนุกรรมการด้านการตรวจสอบการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการซึ่งมีผู้ซึ่งมีผู้ซึ่งมี รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ได้รับมอบหมายให้ หมายเป็นประธานอนุกรรมการรับผิดชอบตรวจสอบวินิจฉัยการเรียกเงินคืนร้องทุกข์กล่าวโทษและอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขโครงการนอกจากนี้คณะกรรมการนโยบายจะมีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการเติมเงินหมื่นดิจิทัล ผ่านระบบดิจิทัลวอลเล็ตในวงเล็บคณะอนุกรรมการกำกับโครงการเพื่อกำหนดรายละเอียด การดำเนินโครงการ ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์หลักเกณฑ์ และเงื่อนไขโครงการที่ไม่ขัดต่อกรอบหลักการต่างๆตามที่คณะรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบและสอดคล้องกับระเบียบกฎเกณฑ์และกฎหมายโดยประสาน การดำเนินงานของหน่วยงานผู้รับผิดชอบ การดำเนินโครงการในส่วนต่างๆเพื่อให้การดำเนินโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้โดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในวงเล็บนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นประธานอนุกรรมการและมีผู้แทนกรมการค้าภายใน ผู้แทนสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและผู้แทนสำนักงานพัฒนารัฐบาล รัฐบาลดิจิทัลในวงเล็บองค์การมหาชนเป็นเลขานุการร่วม สอง เห็นชอบมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับแหล่งเงินในการดำเนินโครงการ สาม เห็นชอบมอบหมายให้คณะอนุกรรมการกำกับโครงการที่จะจัดตั้งขึ้นร่วมกับกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลในวงเล็บองค์การมหาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาสัมพันธ์และสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนรับทราบรายละเอียดโครงการการลงทะเบียนโครงการและอื่นๆที่ที่เกี่ยวข้อง อันหนึ่ง ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดดำเนินโครงการให้เป็นไป อย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ทั้งนี้หากหน่วยงานใดมีประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องสามารถหารือไปยัง สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อให้มีความชัดเจนก่อนดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวเพิ่มเติมว่ากระทรวงการคลังในฐานะฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการนโยบายจะได้นำเสนอมติคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวเพิ่มเติมว่ากระทรวงการคลังในฐานะฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการฝ่ายนโยบายจะได้นำ เสนอมติคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการต่อคณะ กรรมการนโยบายเพื่อให้สามารถผลักดัน การดำเนินโครงการต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะอนุกรรมการกำกับโครงการซึ่งมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนำเล็บนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นประธานจะได้เร่งพิจารณากำหนดรายละเอียดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดำเนินโครงการที่จำเป็นเพิ่มเติมเพื่อให้สามารถพัฒนาระบบต่างๆในโครงการให้เป็นรูปธรรมได้ต่อไปเนื่องจากคณะกรรมการนโยบายมีนโยบายที่จะให้ประชาชนและร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการภายในไตรมาสที่สามของปีสองห้าหกเจ็ด และเริ่มใช้จ่าย ภายในไตรมาสที่สี่ของปี สองห้าหกเจ็ด ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่เว็บไซต์โครงการเว็บไซต์รัฐบาลลงข่าววันนี้นะครับโดย เว็บไซต์รัฐบาล ลงข่าว โครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับผ่านมติ เห็นชอบกรอบหลักการ โดยคณะรัฐมนตรี ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด ซึ่ง ทั้งหมด นายพรชัยถีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผย เมื่อ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด และเว็บไซต์รัฐบาลก็นำมาลงข่าวนี้อีกครั้งนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมท่านผู้ชมที่ชอบอ่านเองสามารถอ่านอ่านได้ที่ลิงก์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คอมเมนต์แรกนะครับเป็นข่าวของเว็บไซต์รัฐบาลครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ